Oh, my love, make me understand. I ask more of you time and time again. On the floor, begging for your
บอกตรงๆนะครับว่าครั้งแรกที่ได้ขับ Chevrolet Trailblazer นะครับหลังจากได้ขับออกตัวนะครับแหมผมแอบตกใจนิดๆครับ เพราะพวงมาลัยค่อนข้างหนัก ปกติแล้วนะครับรถกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยก็เคยขับมาบ้างนะครับซึ่งน้ำหนักพวงมาลัยของ Trailblazer นะครับที่มีน้ำหนักมากนั้นนะครับเกิดจากล้อใหญ่ถึง สิบแปด นิ้ว เพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดว่าหากน้ำหนักของพวงมาลัยเบาเกินไปนะครับเวลานำรถไปขับทางออฟโรดนะครับแบบจริงจังเนี่ย ก็จะไม่ปลอดภัยครับ แหมแบบนี้นะครับขับสนุกและปลอดภัยหายห่วงเลยครับ
Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง
Everyone is here except for me. And I can feel the world is watching. Who is on
คุณผู้ชมครับร้านนี้นะครับร้านพอร์เทเบโลเนี่ยเขาบอกว่า มีแต่ซุปตามาทานที่นี่ทั้งนั้นเลย ฉะนั้นเนี่ยครับ ซุปตาอย่างผมก็คงต้องไม่พลาดนะครับเพราะผมก็ยังเป็นหนึ่งในซุปตา <laughs> ไปไปดูข้างในกันครับ
Look into your heart, are you happy? You could be the one to set me free. And with your hand in mine, we will run to a place that knows no one.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บิสคอตตี้ไว้ทานเล่นนะคะ
อะไรนะครับ
เป็นขนมค่ะ บิสคอตตี้ค่ะ
อ๋อเหรอครับโอ้โหชิมหน่อยนะ
ลองชิมค่ะ
อืม
แล้วก็ <laughs> วันนี้มีเมนูแนะนำค่ะ
คือ ครับผม
เอ่อ อันนี้เป็นเมนูของที่ร้านนะคะ มีทั้งของคาวแล้วก็ของหวาน ลองดูเมนูก่อนนะคะ
อืม คือจริงๆแล้วอยากจะคุยกับเจ้าของร้านมากกว่าครับ
อ๋อ คุยได้เลยค่ะ
ใครอ๋อนี่เจ้าของร้าน
<laughs> เป็นเจ้าของร้านค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหตายแล้ว
<laughs>
เจ้าของร้านสวยกว่าร้านอีก <laughs>
อ๋อ
<laughs> งั้น
คงไม่ใช่แล้วค่ะ
<laughs> งั้นเชิญนั่งดีกว่าครับจะได้คุยแบบเพราะว่ามาที่นี่มีคำถามหลายคำถามมากเลยครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกก็คือเอ่อพอร์ตเบโลเนี่ยครับผมเคยได้ยินมันมันเป็นชื่อถนนหรือใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นชื่อถนนในลอนดอนค่ะ
ครับ
เผอิญทั้งโอกับคุณน็อปอะค่ะ เป็นเป็นนักเรียนเก่าอังกฤษทั้งคู่
ก็คือหุ้น คุณน็อปคือหุ้นส่วน
หุ้นส่วนชีวิตค่ะ
อ๋อหุ้นส่วนชีวิตเหรอครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ทำเอ่อเฟอร์นิเจอร์ด้วย
ใช่ คือจริงๆ เริ่มมาจากว่าเอ่อคุณน็อปเนี่ยค่ะทำตกแต่งก่อนนะคะรับเหมาตกแต่งก่อน
อืม
ตั้งแต่ประมาณ แปด ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
พอเราทำรับเหมาตกแต่งเนี่ยเราก็เลยรู้ว่ามีลูกค้าที่เอ่อมี demand เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์สไตล์วินเทจค่อนข้างเยอะ
ครับ
คุณน็อปก็เลยมองว่างั้นเราน่าจะสามารถ explore market ตรงนี้ได้
ครับ
ก็เลยเกิดมาเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมาค่ะ
อืม
พอเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์แล้วเนี่ยตอนนั้นเราก็มีหน้าร้านอยู่ที่อื่นค่ะ จนพอดีโอตั้งท้องมีน้องขึ้นมาก็เลยอยากจะมีเวลาให้กับลูกให้กับที่บ้าน
ครับ อืม
ก็เลยมาเปิดหน้าร้านตรงนี้ในปัจจุบันที่คุณมอสมาเนี่ยค่ะ
When you were here before, couldn't look in the eye. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like
แต่ตอนแรกก็คือช่วยกันทำเฟอร์นิเจอร์ก่อนใช่ไหมฮะเห็นบอกว่ามีอยู่ตรง
ใช่ค่ะเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์เลย
ที่สวนจตุจักรที่เป็นหน้าร้านตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ย้อนกลับไปตั้งแต่ แปด ปีที่แล้ว แต่ว่าหยุดไปประมาณ สี่ ปีแล้วนะคะ
อ้าวทำไมอะครับ
เพราะว่าพออย่างที่บอกคือพอท้องเนื่องจากโอจะเป็นคนรับลูกค้าเองอะค่ะ
อ๋อ
เราอยากได้คุยกับลูกค้าเอง คุยคอนเซปต์เอง อยากจะรู้ว่าลูกค้าเป็นยังไงไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหน ความชอบเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่อย่างน้อย
อืม
งานที่เราทำออกมาอยากให้ถูกใจเขาจริงๆอะค่ะเฟอร์นิเจอร์เราเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ซึ่งไม่ได้ใช้แค่วันสองวันนะคะ
ครับ
อยากให้เขาได้ของที่ถูกใจ พอท้องไม่มีกำลังค่ะ
อืม
ก็เลยปิดหน้าร้าน
แต่เข้าใจครับ
ค่ะ
ตอนมีลูกนี่โอ้โห
โอ้เป็นเรื่องยุ่งยากมากนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ
ยัง ยังเหนื่อยมากเลยครับ อ้าวแล้วทำไมครับนึกถึงไงแล้วพอมีลูกปั๊บแล้วก็อยากมีเวลาให้กับลูกก็เลยมาเปิดร้านเพื่อที่จะ
ค่ะ พอคือเนื่องจาก
มีเวลามากขึ้นหรือเปล่าฮะ
โอปิดหน้าร้านนะคะในความเป็นจริงเมื่อสี่ปีที่แล้ว แต่โรงงานเรายัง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  continue ต่อเนื่องเพราะเรามีลูกค้าประจำใช่ค่ะเรามีลูกค้าที่เป็น
ส่งอ่าทำส่งอยู่ครับ
wholesale ที่รับของเราไปขายอีกทีหนึ่งก็มีค่ะ
อือฮึ
แต่ทีนี้พอเราเนื่องจากเราออกงานค่อนข้างบ่อย ไม่ว่าจะเป็นงานบิ๊กงานบ้านและสวน
ครับ อือฮึ
ลูกค้าที่เป็น end user ค่ะเขาอยากเห็นของที่เป็นของโชว์
อ๋อเพราะว่าอืมมัน
อ่าไม่ใช่ interior หรือ designer ที่เขาจะไปคุยกับเราที่โรงงานใช่ไหมคะโอก็เลยตัดสินใจว่าถ้าจะทำหน้าร้านอีกรอบเนี่ยอยากทำที่ใกล้บ้านเพราะบ้านก็อยู่ข้างๆนี่เองค่ะ
อ่าครับครับ ครับ อ๋อตรงนี้อ่าฮะครับ
หลังข้างๆค่ะใช่พอทำใกล้บ้านก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าลูกค้าที่จะมาหาเราอะค่ะต้องตั้งใจมาเพราะเราไม่ได้อยู่ใน shopping mall ก็เลยอยากมีสถานที่เขาสามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้
ต้องอ่า ครับ แต่ลูกค้าที่ตามมาก็ตามเป็นลูกค้าเก่าตามมาไหมครับ
แล้วพอ ก็ มีค่ะมีค่อนข้างเยอะที่เป็นลูกค้าเก่าตามมาแล้วก็พอเปิดเป็นร้านเบเกอรี่นะคะก็กลายเป็นว่ามีลูกค้าใหม่กลุ่มหนึ่งที่เราได้ feedback ค่อนข้างดีจากการทำร้านเบเกอรี่
อืม
Here.
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง